ในบริบทของโลกของประเทศ ปัจจุบันสเปครัฐมนตรีต่างประเทศควรเป็นอย่างไร
ครับ
ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับประเทศไทย
โอ้ ก็ต้องเริ่มต้นก่อนอย่างนี้มั้งครับว่าไม่ว่าจะยุคไหนก็ตามเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศมีสองหน้าที่นะครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นมานานแล้วเป็นร้อยปีแล้วคือหนึ่งการกำหนดนโยบายนะครับกับสองคือการดำเนินนโยบาย
กำหนดนโยบายดำเนินนโยบาย
คำว่ากำหนดนี่ ครับคือสร้างนโยบายนะครับสร้างนโยบาย
ดำเนินนโยบาย ค่ะ
ครับ
ว่าเราควรจะคบกับใครไม่คบกับใครควรเข้ากลุ่มไหนไม่เข้ากลุ่มไหนอย่างนี้นะครับเหมือนปัจจุบันเนี่ยจะเน้นอาเซียนหรือจะเข้าบริกส์อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อืม
เป็นการสร้างนโยบายนะครับส่วนเรื่องการ ดำเนินหรือ conduct เนี่ยหมายความว่าจะไปคุยกับใครด้วยวิธีไหน
ครับ
เช่นจะไปนั่งคุยส่งทูตไปก่อนนะครับ ขอคุยแบบไม่เป็นทางการและเป็นทางการตามหลังนี่เรียกว่าวิธีการ
ครับ
ค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆว่าเป้าหมายกับวิธีการนะครับ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ เพิ่มเข้ามาในยุคปัจจุบันผมคิดว่า โลกมันผันผวนมาก เพราะฉะนั้นตัวรัฐมนตรีต่างประเทศคงต้อง แสดงให้สาธารณชนเห็นว่าตนเองเข้าใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในโลก
ครับ
นะครับเพื่อที่ว่าจะได้เอานโยบายที่กำหนดขึ้นมากับวิธีการดำเนินเนี่ย ไปจัดการให้มันสอดคล้องต่อสิ่งนั้นนะครับอันนี้ผมคิดในขั้นต้น
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็มีหลายเรื่องครับสำหรับปัจจุบันแต่ว่าเรื่องโลกที่ผันผวนเนี่ยเป็นเรื่องหลักมาก ที่สำคัญเพราะว่าหลายคนจับไม่ติดว่ามันคืออะไร
ครับ
อย่างเช่นสหรัฐเนี่ยออกนโยบายเรื่อง tariffs มา เรารู้แล้วว่าทรัมป์เนี่ยลงสมัครรับเลือกตั้งต่อไม่ได้เพราะว่าเขาเพิ่งจะคิดคำนวณว่าสิ่งที่ทรัมป์เป็นในสมัยแรกกับสมัยนี้ถือว่าเป็นต่อสองสมัยไม่ได้
ครับ
เป็นเกินสองสมัยไม่ได้
ครับ
เพราะนั้นแปลว่าถ้าทนอีก3 ปีเนี่ยมันก็ไม่ใช่ทรัมป์ละ
ครับ
ค่ะ
อย่างนี้นโยบายต่างประเทศควรจะไปสนิทกับมหาอำนาจอื่นและลดทางสหรัฐหรือเปล่าในเมื่อมันอาจจะเปลี่ยนอีกภายใน3 ปีอย่างเงี้ยครับ
ครับ ต้องเข้าใจสถานการณ์ต้องมองไปข้างหน้าอ่านให้ขาดแล้วก็กำหนด
ครับ
position ของตัวเองในเวทีโลก
ครับแต่ว่ามันมีของอีกสองสามอย่างครับที่มันไม่ใช่สิ่งที่สาธารณชนเห็นแต่มันสำคัญเช่นว่า
ครับ
ค่ะ
รัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยต้องได้รับความสนับสนุนจากหัวหน้ารัฐบาล
หัวหน้ารัฐบาล
มันมีหลายยุคครับที่เขาไม่ชอบกัน
อืม ค่ะ
มีเหรอฮะ
ครับมีครับมีไม่ชอบกันอย่างเช่
เช่น
นยุคไม่ใช่ไม่ชอบกันแต่มันก็ไปคนละทางขออนุญาตเอ่ยเลย
อืม ค่ะ
เช่นยุคที่พลเอกชาติชายชุนหวันเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
ตอนนั้นรัฐมนตรีต่างประเทศคือพลอากาศเอกสิทธิ์เศวตศิลา
ไปคนละทาง
อ๋อ
ครับตอนนั้นเนี่ยพลอากาศเอกสิทธิ์เนี่ยซึ่งเป็นอดีตเลขาธิการสมชเนี่ย สนับสนุนเอาเรื่องกัมพูชาแล้วกันก็คือเขมรสามฝ่าย
ครับ
ก็คือสีหนุเขมรแดงกับอดีตนายกลอนนอน
ครับ
ขอโทษครับอดีตนายกซอนซานครับขอโทษ แต่ว่าไม่สนับสนุนระบอบเฮงสำเร็จฮุนเซน
ค่ะ
ครับ
ซึ่งปกครองกัมพูชาอยู่แต่ว่ามีสถานะเป็นเถื่อนในตอนนั้น
อืม
พลเอกชาติชายเนี่ยท่านฝ่า ด่านอรหันต์เลยมาถึงปั๊บท่านบอกว่าจะเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าเลย
ครับ
แล้วจู่ๆเนี่ยนายกฮุนเซนซึ่งไม่ได้มีฐานะทางกฎหมายไทยไม่ได้รับรองก็มาอยู่ที่บ้านราชครูเลย
ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นนะครับพี่ดนัยต้องจำได้แน่
อืม อือฮึ
อืม
นั่นคือตอนที่หัวหน้ารัฐบาลกับรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ย มีช่องว่างระหว่างกันเยอะมาก
โอ้ปะทะกันแรงสมัยนั้นปะทะ
อืม
รับประทานเลยครับคือ
กันแรง อืม
รัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยสร้างนโยบายสุดหนึ่งนายกไปอีกสุดหนึ่งเลย
ครับ
เราเคยผ่านมาแล้วซึ่งมันก็เป็นไปได้ครับก็คือเป็นภาวะผู้นำที่นำมาสู่ความเปลี่ยนแปลงใหญ่แต่ว่าสิ่งที่ตามมาคือความขัดแย้งในรัฐบาล
อืม
ค่ะ
ครับ
ซึ่งถึงขั้นว่าตอนหลังก็อยู่กันไม่ได้ครับ
อืม
ครับครับทีนี้ย้อนกลับมาเรื่องการกำหนดยุทธศาสตร์หรือเป้าหมายหรือจะเรียกว่านโยบาย จะคบใครไม่คบใครอะไรอย่างไร
ครับ ครับ
เขาบอกว่าโลกที่มันมีความซับซ้อนนะครับ
ครับ
บางครั้งเนี่ยจะมานั่งพูดว่าจะให้คบใครไม่คบใครเสียทีเดียวเดี๋ยวนี้เขาไม่พูดกันแล้ว เดี๋ยวนี้เขาเล่นการทูตหลายหน้ากันแล้วทั้งสิ้นนะครับ
ใช่ ใช่
อืม
ประเด็นนี้มองอย่างไรครับ
จริงครับพี่จริงครับจริงครับ
คิดยังไงคะเห็นตรงกันเนี่ย
จริงครับจริง
อืม
ที่พูดเมื่อกี้คือในใจเราเอง
อืม
อ๋อค่ะ
สมมุติยกตัวอย่างเนี่ยเอาง่ายๆเลยสิ่งที่เฉพาะหน้าต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากคือว่าเราจะเข้าบริกส์หรือเปล่า
ครับอืม
ถ้าเข้าบริกส์เนี่ยแปลว่าอาจจะหมางใจกับสหรัฐไปนานเลย
ครับ
เพราะในบริกส์มีรัสเซียอยู่ด้วยนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็พูดง่ายๆว่าเราเลือกข้างใหม่ถ้าจะว่าไปนะ
ครับ
ไอ้ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเราชอบรัสเซียมากกว่าสหรัฐหรือสหรัฐมากกว่ารัสเซีย แต่เราต้องรู้ว่าอันนี้ครับมันจะมาถึงขั้นสองของความสามารถของตัวต่างประเทศก็คือ
ครับ
การดำเนินละ
อืม
เช่นว่าในขณะที่ไปร่วมกลุ่มบริกส์แต่ดำเนินนโยบายให้สหรัฐรู้สึกว่าไม่เป็นไรไม่ได้หมางกันไปหรอก
อืม อืมครับ
เรายังร่วมมือเรื่องนี้เรื่องนี้เนี่ยครับมีความสามารถอยู่ตรงนี้เขาก็รู้อยู่หรอกว่าเราก็อยากไปหาสิ่งที่ดีกว่า
ครับ ครับ
แต่เราก็ไม่ได้ทิ้งเพื่อนเก่า
ครับ
อันนี้เป็น ผมนึกถึงท่านอดีตปลัดกระทรวงการต่างประเทศสมัยนั้นซึ่งต่อมาเป็นรองนายกและเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศคือหม่อมราชวงศ์เกษมสโมสรเกษมศรี
อ๋อ
อืม
ท่านสอนพวกเราที่เข้ากระทรวงต่างประเทศในยุคนั้นเลย ผมได้ยินจากปากท่านเลยท่านบอกว่าการทูตคือศิลปะในการแบ่งเค้กที่ไม่เท่ากัน
ครับ
แต่ให้คนที่ได้รับรู้สึกว่าได้ชิ้นที่ใหญ่กว่าไป
ครับ
อืม
ครับ
สุดยอด
ท่านสอนมาอย่างนี้
ค่ะ
สุดยอด
อืม
ดังนั้นการทูตหลายหน้ามันก็เป็นยุทธศาสตร์ที่มันต้องขับเคลื่อน แต่คราวนี้มันก็เป็นศิลปะในการบริหารจัดการ
ครับ
การทูตหลายหน้าบริหารจัดการอย่างไรให้
ครับ
เป็นที่พึงพอใจไม่เป็นที่โกรธเคืองของทุกขั้วอำนาจว่างั้นเถอะ
อืมทุกกลุ่มเลย
ใช่ครับเพราะเราเป็นประเทศขนาดกลาง
อืม อืม
เราไม่ได้เล็กมากนะครับ
อืม
เราขนาดกลางค่อนข้างเล็กเพราะนั้นเราไม่ได้เป็นมหาอำนาจ
ครับ
เมื่อเราไม่ได้เป็นมหาอำนาจเนี่ยเราไม่ได้กำหนดระเบียบโลก
ครับ
เราก็ต้องเล่นกับระเบียบโลกให้เป็นประโยชน์ต่อเราสูงสุดนั่นค
คืรับ
อเป้าหมายครับ
ครับครับ